จีนใช้กระจกและเกลือผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ โรงไฟฟ้าพลังความร้อนแสงอาทิตย์แบบหอคอยคู่แห่งแรกของโลก ได้เริ่มดำเนินการทดลองแล้วในมณฑลกานซู โรงไฟฟ้าแห่งนี้มีความพิเศษ เพราะใช้แผ่นกระจก heliostat จำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน ตัว heliostat คือกระจกแผ่นใหญ่ที่สามารถปรับมุมสะท้อนแสงอาทิตย์ได้ โดยจะทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ในโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบรวมความเข้มข้น เพื่อรวมแสงจากดวงอาทิตย์ไปยังเป้าหมายที่กำหนดไว้ เช่น ตัวรับความร้อนที่อยู่บนหอคอยกลาง เพื่อใช้สร้างความร้อนและผลิตกระแสไฟฟ้า หอคอยที่รับแสงเข้มข้นนั้นมีความสูงถึง สองร้อย เมตร มีสารรับความร้อนชนิดพิเศษ ก็คือเกลือหลอมเหลว แสงอาทิตย์ที่เข้มข้นจะทำให้น้ำร้อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ในเวลากลางคืนด้วย เพราะว่าเกลือหลอมเหลวมีความพิเศษในการกักเก็บ จะทำหน้าที่เป็นแบตเตอรี่ความร้อนไปในตัว โดยเก็บความร้อนส่วนเกินที่สะสมในระหว่างวัน และปล่อยออกมาในเวลากลางคืน เพื่อให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำงานอย่างต่อเนื่อง